นี่คือเคล็ดลับการใส่สายพานของเกียร์ cvt อย่างง่ายๆนะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะมีสปริงข้างใน เราไปใช้แท่นอัดๆก่อนแล้วก็ ไม้ขัดไว้ เพื่อให้มันอ้าออกแต่ตัวนี้มันยืดได้อยู่แล้ว แล้วก็คล้องใส่อย่างนี้สังเกตดีๆว่า จะมีลูกศรบอกครับต้องหมุนตามเครื่อง นะอันนี้ต้องหมุนให้ทิศทางเดียวกับเครื่อง เครื่องเครื่องมันหมุนทางนี้ อ่าเครื่องหมุนทางนี้ใช่ไหม อันนี้ท้ายเกียร์มันก็ต้องหมุนทางเดียวกับเครื่อง ถูกต้องไหมครับ จะใส่กลับได้ใช่ไหม และตัวนี้เวลาเราเปลี่ยนชุดซีล เราจะรู้ได้ไงมันใช้ได้ไม่ได้เราก็อัดลมดู ซึ่งมันก็จะบุชบุชบุช อ่า ต้องสองมือ สายพานมันติดสายพาน ถ้ามันจะดันแรงเยอะด้วย ฮะ เนี่ย นี่แค่ลมนะ แล้วน้ำมันจะขนาดไหน แล้วใช้ได้ นี่คือวิธี ส่วนการเอาออกไม่ยาก ตัดไม้ออก มันก็ดีดฟงดง นะ แล้วนี้ไม้ออกไงเหรอ เผา ออกไปกับเผา ไม้มันไหม้ไฟไม่ไหม้เอ้เหล็กไม่ไหม้ไฟ ถามโง่ๆเยอะ โอ้ อืม แล้ว อือตัดถ้าใหญ่เลยเว้ย ออกอะไรเนี่ย เอาใส่ไปเลยแถม ตาจะไหล อันนี้ก็เสร็จเล่น ซี เอฟ ซี ที เสร็จหนึ่งลูก อ้าวออกมาพี่พี่เอ้ยออกไม่ออกอ่ะ ออกมาพี่เอ้ย เออจะหน้าด้านทำไมพี่เอ้ยออกมาดิ ตายละไม่ออกเว้ย โอ้ยทอดละ ตัดซะใหญ่เชียว ออกเลยไม่ออกได้ไง ออกจะได้แหละ เดี๋ยวเป่าลงก่อน โอเคเสร็จแล้วไปก็ จับยัดใส่เสื้อ วันนี้ก็คงจะไม่ได้ตอบคำถามใครแล้วเล่น เกียร์ก่อนมันที่พอแล้ว เหลือหลายแท้ เฮ้อ